ใส่
พี่โอ้ยสองหน่วย
ใส่
พี่ ครับ อุ้ย หน่วยบักงามเลยโอ้ยมึงนี่
อุ้ย เนื้ออ้วนแห้งครับผม
เมนครับผมอุ้ย นี่ครับ
ตัวใหญ่แห้งครับผม
เมนครับ อุ้ยตัวนี้อยู่เป็นจุ่มเลยนะครับนี่ อุ้ยใส่กระงามครับพี่หัวหนึ่ง
โอ้หน่วยใหญ่เนาะ
ทอกันเบิดเลยครับนี่ไหม
กำลัง พอกินเลยครับผม
พี่นี่ นี่ละใส่นี่ละพ่องามครับกำลังงาม เอาไปก่อยครับเจ้านี่ ฉันก็จะอยู่ห่างๆกับพี่โอ้
นั่นอุ้ย
ย มองนี่จุ่มหนึ่งนะครับนี่สามหน่วย พี่โอ
นั่นอันนี้อุ้ย
้ย นี่ครับ นี่กันให้ดิเพื่อนมี่จะเป็นจังซี่แหละครับนี่ นี่ครับ โอ้ย หน่วยบักใหญ่เลยครับนี่มั้ง หอยเหลืองครับ สวัสดีครับวันนี้เก้าพ่อกับสองบ่าวคือเก้าครับผมวันนี้สองบ่าวพาพี่น้องลงทงอีกแล้วครับมื้อนี้
ครับผมลงทงลงทาในช่วงเช้าๆครับผม
แมนครับผม
สวัสดีพี่น้องสุภสุคนยามเช้าๆเด้อครับผมสุภสุคนครับ
แมน เราก็มาหาหอยเชอรี่คือเก่าครับหอยเชอรี่หอยจูบครับผม
ครับ ครับผม
ขอไหนก็เอาครับผมมื้อนี้
ครับจวดอีกแล้วครับมือนึงครับผม
แมนครับ
ไป
พี่พอแล้วพอแล้ว
ลุ้นมึงครับผมหัวใหญ่บ่
อุ้ยหัวใหญ่อยู่หอยเหลือง หมอกำลังใส่พอดีครับ
กำลังก่อยแซ่บครับผม
แมนครับ นี่นึง
อันนี้หอยหน้าพันธุ์ผสมเด้อครับผม
แมนครับ
หอยหน้าผสมกับหอยเชอรี่ครับผม
กับได้ครับ
หัวมันสีกรอบเนาะ
แมนครับผม
ครับ
หัวพันกรอบครับที่บ่เหนียว
มาข้านไป
<laughs> หัวนึงครับนี่ หอยเหลืองอยู่แล้วครับ
หัวเต็มดีเนาะ
แมนครับ
ที่แรกสองบาวว่าเป็นหอยเชอรี่แท้ๆครับ เป็นหอยหน้าผสมกับหอยเชอรี่ครับผม
แมนครับนี่ ก็เลยว่าเป็นแบบนี้เนาะ
ครับ
หัวเหลืองครับผม นี่ได้หัวหนึ่ง นี่ครับโอ้เต็มดีขนาดครับนะ
เอาไปก่อยเด้อครับผมผู้ใดอยาก ส่วนนี้บอกหอยหัวเต็มดีครับผม
แมนครับหัวเต็มแล้วก็กรอบครับผมโอ้ยพี่ โอ้ยบางทีเหรอครับ หัวบางไงเลยครับนี่ อุ้ยถึงยังล่ะอุ้ยไข่อยู่บ่เป็นหยังครับนี่
เอาไปก้อยครับได้อยู่
แม่นครับ
ของอยู่ในดินครับ บ่เห็นครับว่าอยู่บ่อนใด วางเสียมค่อยๆจังหน่อยมา
พ่อก็ค่อยๆเนาะ เดี๋ยวจะมาถึงหน่วยเพิ่นครับ มีแต่บ่หอยเชอรี่กับบ่หอย หอยหน้าสมกันครับหอยเหลือง พี่ นี่ครับ
หน่วยงามแห้งครับผม
แม่น
ใส่
พี่อุ้ยสองหน่วย
ใส่
พี่ ครับ อุ้ย หน่วยบักงามเลยอุ้ยมึงนี่
หน่วยอ้วนแห้งครับผม
แม่นครับผม ไม่พอจุ่มเพิ่นหรอบ่ นี่บ่
มันจะอยู่เป็นจุ่มเด้อครับผม
แม่นครับ เอาละครับ นี่ หัวเต็มหัวเลยครับ
มากเนาะ
แม่นครับ
ช่วงนี้เป็นดินเหนียวครับผม
หน้าหนองกับน้ำกับท่านบกเลยครับ
นี่ครับอีก
นี่หน่วยหนึ่ง เพิ่นอยู่เป็นคู่เลยครับนี่
มาครับโศกซอยบอกหอยซอยบ่าวต้นครับผม
พี่ นี่ครับ
หัวอวบดีครับ
นี่ครับ หอยหน่อย นี่พี่ โอ้ยเปียก อุ้ย นี่ครับ
มันใหญ่แห้งครับผม
แม่นครับ โอ้ยแต่ละหัวนี่มีแต่หัวเต็มๆเด้อครับนี่
ช่วงนี้ หัวหอยอวบหัวอ้วนครับผม
แม่นครับ
นั่นนะ
หอยจูบหน่อย เอาไว้ซะ หอยช่วงนี้หอยอวบหอยอ้วนครับ
ครับ
แล้วก็บ่เหนียวเด้อครับกรอบ เพราะว่าเป็นหอยเขาง่ายครับ
ดูมันใหญ่เป็นไหนครับ
แม่นครับเดี๋ยวนี้กินได้ กินได้เบิดหัวครับนี่ซ้ำนี่ ทีละครับ
อ๋อทางโขกก็มีหอยจูบมันครับผมบัด
แม่นครับนี่
หน่วยมันใหญ่ครับ เก็บไปปล่อยสางครับ
แม่นครับ เอาไปปล่อยไปสางครับ ปึ๊บนี่ โอ้ยตัวนี้เน่าครับ นี่ครับ บอกหอยมือนี่ห่างๆเด้อครับนี่
ไป เอา พอได้หาอยู่ครับผม
แม่นครับ
ห่างๆจักหน่อยครับ
หัวละสองหัวสามหัวครับ ครับนี่หัวหนึ่ง
สองหัวบ่
แม่นครับ ใส่กำลังงามครับ
แม่นบ่
แม่นนั่น <laughs> เอาฝาขึ้น
อุ้ย
อุ้ย
<laughs> สับมันครับผม
<laughs> อยู่เงาหญ้าครับ นี่เด้ นี่สองหัวต้นนี้
สองหัวครับผม
ครับ นี่
นี่ครับแต่พอแล้วมันเป็นจุ่มนี่ครับ
แม่นครับนะ หัวงามๆเลยครับ นี่ครับ
เจ้าหน่อยบาวินี่
เห็นสองหน่วยครับ
หอยเหลืองครับผม
ที่นะครับโอ้ย มีแต่ใส่กำลังงามเด้อครับนี่นั่น พี่
นั่น
คันที่พ่อเนาะ
สามหน่วยครับมัน
แม่นครับ พี่ นะครับ
ยัง ระวังดิ
หอยอุ้ย
อุ้ย
หน่วยบักง่ายนะครับอีกหน่วยหนึ่ง โอ้ หน่วยหน่อยก็หน่วยใหญ่อยู่น้ำกันครับ
ครับอีกหน่วยหนึ่งครับ
มีแต่เหลืองเนาะ
ครับ โศกน้ำสองมาไปเรื่อยครับผม ห่างๆในจักหน่อยครับส่วน
แม่นครับ ครับ ออกเหลืองอยู่แล้วครับผม
ครับหัวหนึ่งครับ
นี่เพิ่นอยู่น้ำหูหูหนูเด้อครับนี่ นั่น เพราะว่ากันมีหอยหนูเพิ่นจะมักมาขุดหูครับ นี่บ่ พี่
นั่นครับ
หนูเพิ่นหูหูเนาะ
แม่นครับ
ว่าหอยนี่บ่หอยครับนี่ หัวบักไงเลยครับนี่
ว่าเพิ่นก็หาบ่หอยกินคือกันครับ
แม่นครับนี่เด้นั่น มองนี่ได้สามหน่วยแล้วครับนี่
หมอหูหนูอีกแล้วครับผม
ครับ
เป็นหูหูครับผมว่า
แม่น
บ่หอยอยู่หม่องนี้หลายครับ
แม่นครับ หนูเพิ่นเนี่ยหากินด้วยกันครับผม อุ้ยตัวนี้อยู่เป็นจุ่มเลยนะครับนี่ อุ้ยใส่กำลังงามครับพี่หัวหนึ่ง
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
ทอกันเบิดเลยครับนี่ไหม
กำลังพอกินเลยครับผม
นี่ละใส่นี่ละพองามครับกำลังงาม เอาไปก่อยครับเจ้านี่
ส่งหาไปเลยครับผม
แม่นครับ ที่สุดหมองเขาโศกมากแล้ว พี่เด็ก นี่ครับ
น้ำคลองรถครับผม
แม่นครับ
คลองรถดูด
หมองน้ำเพิ่นหงอยู่เนาะ มันเพิ่นบกได้เพิ่นก็เขาง่ายครับ หัวงามๆได้ครับนี่
หอยจูบบ่
แม่นครับไงโอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อครับนี่
แต่ว่ามีบ่หลายเนาะ
แม่นครับแต่ห่างๆครับ อุ้ย ไหมครับพี่อีกหน่วยหนึงครับนี่ กำลังพอ
งามแฮง
หน่วยกำลังพอดีเนาะซ้ำนี่
ครับ แม่นบ่โอ้บ่ได้แล้ว
บ่ได้แล้วครับ
บ่ได้เอาทัพพีมัน
น่าจะเอาซ่อนมานำเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าพี่น้องว่าใส่ทัพพีครับเพิ่นว่ามันจะบ่เจ็บมือ
นี่ครับนั่นนี่สีทองๆครับ
แม่นครับ หอยทองนี่เป็นบอกหอยหน้ากับหอยเชอรี่ผสมพันธุ์กันเด้อครับนี่ นี่ก็ออกมาเป็นสีนี่เนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเด้อครับ
พี่น้องเพิ่นว่าครับ
แม่นครับผม อุ้ย
สองหน่วย
นึกว่ามีหน่วยเดียว นี่ครับ 10 หัว 20 หัวนี่ก้อยอิ่มเด้อครับนี่ พี่
บางไฮ่เพิ่นก็บ่มีเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ แล้วให้ขันพอแล้วก็สิเห็นไปเรื่อยๆครับ
ย่างหาจนเมื่อยครับ
พี่หน่วยหนึ่ง มันก็สิอยู่ห่างๆกับพี่
นั่นนั่น
โอ้ย หม่องนี่จุ่มหนึ่งนะครับนี่สามหน่วย
นั่นน่ะนี่
โอ้ย นี่ครับ นี่กันให้ดิเพิ่นมีจะเป็นจังซี่แหละครับนี่
ก็เหลือกมองอยู่คือกันตัวนี้
บ่ว่าแล้วบ่าวเอ้ย ครับ
ได้บ่
ได้อยู่ หน่วยกำลังงามๆครับ นี่ครับ โอ้ย หน่วยบักใหญ่เลยครับนี่มั้ย หอยเหลืองครับ
สอง
สองหน่วย นี่ครับ นี่ ถึงสิห่างกันแต่ก็ยังเห็นอยู่ครับนี่ รังคู่นี่บ่มีเลยครับพี่น้อง
เฮ้ย
พี่ดี
จักหน่วยบ่าว
เห็นสองสามหน่วยครับนี่โอ้ย หอยเหลืองครับ พี่หน่วยหนึ่ง
งามๆเลยครับ
หน่วยนี้หน่วยใหญ่ครับนี่
ใส่
พี่
ใหญ่ส่ำใด
พี่
โอ้ย
ส่ำกำปั้นเลยครับนี่
ใหญ่อีหลีครับผม
ใหญ่แฮงครับหน่วยนี่ อยู่ก็อยู่เป็นจุ่มนะครับ โอ้ย สะออนหลาย
คือบ่มี คือบ่มีเลยครับผม
แม่นครับ ปีนี้บ่หอยหายากยากเลยครับนี่ เพราะว่าปีกายที่มาเนี่ย โอ้ย น้ำคู่เนี่ยพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ ครับ อีกหน่วยหนึ่ง นี่บ่
ค่อยๆเด้อ
คันเห็นหน่วยหนึ่งต้องเห็นสองเห็นสาม ปกติ แต่มื้อนี้บ่เห็น
หยังเตาะๆ แม่นบ่
แม่นแม่น หน่วยหนึ่งครับ อุ้ย คู่นี่มีแต่ไซส์งามๆเลยครับ บ่แม่นหัวนำ
บ่ได้หรือเปล่า
กินบ่ได้ครับ มาลงคอยแล้วก็ยังต้องคอยกว่านี้อีกครับ นี่หยัง แม่นบ่ บ่แม่น หน่วยกำลังพอดีครับ กินได้เบิดทุกส่วนครับนี่
ทั้งเปลือกนำแม่นบ่
เปลือกกินบ่ได้ครับ โอ้ย หมอพุ่มกระเด้อ
ทุกส่วนเนาะ
หมายถึงว่าทุกส่วนของหัวครับผม ตาก็บ่ต้องเอาออกเนาะ เพราะว่ามันหัวน้อยกินได้เบิดครับ หอยเหลืองครับ หอยเหลือง นี่ อุ้ย งามนี่
นั่น มันมีอยู่
บ่ ฮากหญ้า หัวหนึ่งครับ หัวนึงครับ
หัวมันใหญ่เนาะ
พี่ ขอไปเรื่องสิในกับไข่เนาะ นี่เต็มดีขนาดครับขนาดหัวซ้ำนี่
แม่นบ่
ห่างงา ห่างงา เสียงคือกันเลยครับเสียงถือบ่หอยครับ
ครับหัวนึงเพิ่นอยู่น้ำหากหญ้าเนาะ
แม่นครับ ขันสิหัวค่อยๆกับห่างหญ้ากับบ่ขาดครับ หันให้แท่งกับถือหัวบ่หอย นี่ นี่ครับ อยู่เป็นจุ่มแท้นี่ มีอีกบ่ นี่ ใครอยู่บ่เป็นหยัง
บ้านนี้ครับสองบ่าวสิพาพี่น้องพานกลับบ้านแล้วครับผม
แม่นครับผม
มาอัปเดตยอดที่ได้ยอดหมานครับผมมื้อนี้ ก็พอได้อยากพอได้แกงอยู่ครับผม
แม่นครับผม
พอได้ก้อยครับ
หลายเติบครับผมเต็มตาคือเก่าครับมื้อนี้
ครับผม เกือบบ่เต็มครับผม
<laughs> เกือบบ่เต็มครับ
หาใส่จนเต็มครับผม
หายากแห้งครับมื้อนี้
ครับผม
ใครอยู่เข้ามาแต่เช้าในจักหน่อยครับ
ครับ
ถือว่าก็โอเคครับหมาเติบอยู่ครับพี่น้องนี่นะครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็ไม่อย่างไรครับนอกจากว่าขอบคุณครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามแล้วก็ทุกคอมเมนต์เด้อครับพี่น้องหันบ่มีพี่น้องคือสิบ่มีสองบ่าวนำนี่ครับผม
ครับผม
ที่ได้เก็บเห็ดงามๆหาบางหอยหัวใหญ่ๆพี่น้องได้เบิ่งกันย้อนพี่น้องแหละครับที่คอย support สองบ่าวมาโดยตลอดนะบ่าวเนาะ
ถ่าก่อนเด้อครับเห็ดบ่ได้ออกครับผม
แม่นครับผม <laughs> อีกบ่เรื่องครับอีก1 2 3 4 5 เดือน6 เดือนครับผม
ครับผม
นี่นะครับผลงานทำมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเติบครับผม เอาละครับสองบ่าวจะขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่เดี๋ยวมาลุ้นว่าสองบ่าวจะพาไปท่องไหนครับมื้ออื่น
ครับผม
ฮักหน่อยฮักนานๆเด้อครับพี่น้องอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งไว้พร้อมครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากสองบ่าวครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นบ่าวพุ่มขอตัวลากลับบ้านก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มาครับมา
ไปกลับบ้านครับผม
กลับบ้านเราดีกว่า